เวอร์โฟน1,800ครับผม
1,800 ดิจิตอล by World Phone แม่นี่เปิดมานึกว่าเราผมยาวที่แท้กลายเป็นน้องทีมแม่ใจหายแวบนี่เอางี้ดีกว่า
ใจหายแวบ ทำไมถึงไม่ยอมมีบวกนะ
<laughs> มันมีส่วนดีถ้าเข้าไปแล้วไม่โดนนะพี่เด๋อเตรียมทอง1 บาทจากไอศครีมวอลรอ
ห้าทอง 1 บาท
ครับผม
มอบให้อยู่แล้วนะคะ
มีทั้งหมด5สลัก1 2 3 4 5หมายเลขอะไรครับ
5ครับ
แร
5 อันเบอร์5คิดว่าคงบึ้มแน่
เบอร์5อยู่ตรงนั้นค่ะอ้าวทองรออยู่บาทนึงค่ะ
พร้อมยังครับน้องทีม
พร้อมนะคะ
จับสลักเบอร์5 เลยครับ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับโอเคครับ
จะถอยหลังนะจะถอย
พร้อมแล้วนับ1นับ นับ บึ้ม
รักเธอที่ใจ รักมากมายด้วยใจห่วงห่วง รู้ไหม ไม่ได้หลอกลวงก็รักเธอจริงๆ
ผ่านไปแล้วทอง1 บาทมอบไปจากไอศครีม
ทอง1 บาท
ขอบคุณครับ
วอ ล
ถ้าขี้เกียจก็อย่าเต้นนะ
เลือกต่อเลยค่ะมีให้ลุ้นอีกเยอะเลย
โกปิโก้ครับผม
โกปิโก้ค่ะ
เพื่อแฟนเพลงเพื่อแฟน
ลูกอมรสกาแฟโกปิโก้ 1 2 3 หกลูกก็ต้องโดนสักอันเลยล่ะ
มึงถือนี่หน่อย
ไปคุณโดยแล้วครับ
อันไหนดีคะ
หมายเลขอะไรดีครับ
ร่วงกลาวหนึ่งเหรอ
1
โอ้ทำตาแป๋วแป๋ว
เอาหนึ่งค่ะ
1 2 3
แม่
พี่เด๋อ
ฤดูกาลนี้อาจารย์เด๋อโดนบ่อย
ตั้งแต่อยู่มานี่ตั้งแต่อยู่มาเพิ่งเห็นพี่เด๋อหน้าตาน่าเอ็นดูวันนี้ดูสิ
เหมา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 
เห็นไหมเข้ากับผมเดะเลยนะคะเฉลยหน่อยค่ะเบอร์หนึ่งหรือเปล่า
ถูกชะโลกับแป้ง ถูกชะโลกับแป้ง
เจ๊ลุย
เบอร์หนึ่ อ่ะ
อย่าอยู่ไรมัม
คุณวิไลพรตรีธรรมวินิตส่งมาใหม่นะคะที่ถ่ายว่าคุณเท่งวันนี้คุณเท่งไม่โดนนะคะกลายเป็นคุณเด๋อแทนนะขยับมาตรงนี้ดีกว่านะคะ
แหมไม่ได้ลุ้นเลย ครับ อ่ะครับผม
และตอนนี้นะคะเตารีดไอ้น้ำฟิลิปรุ่นคอมฟอร์ตนะคะและผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าฟิลิปก็มอบให้คุณทีนไปทั้งหมดนี่เลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ไปทั้งชุดเลยใช้ดีมากเลยนะคะสำหรับชุดนี้ของฟิลิปนะคะ
มาข้างหน้าหน่อย สนุกมากวันนี้
วันนี้นะคะเราต้องขอขอบคุณนะคะน้องทีนสรา
คุณที
ครับ
วุธพุ่มทองที่ให้เกียรติมาร่วมรายการนะคะรับทองไป1
ครับ ครับ
บาทจากไอศกรีมบอลด้วยขอบคุณคุณทีนค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ